เมษอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับ นะคะอาจจะมีการเดินทางปุบปับ หรือคุณอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาได้งานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะได้ด้วย หรือรวมไปจนถึงแบบว่าหุ้นส่วนใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษเจอปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆ เราก็บอกว่าคุณเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะการเงินการทองอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพ นะอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพตรงนี้นะ แล้วก็ บางท่านนะคะบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของ จะทำบ้านใหม่ไหมหรือต้องย้ายบ้านหรือเปล่าการเงินการทองอ่ะ แต่น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ นะคะตรงนี้ด้วยรวมไปจนถึงบางทีอาจจะมีในเรื่องของ กับ การเงินไปเกี่ยวข้องกับ บริวารนะคะไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะตรงนี้ส่วน ชาวราศีเมษค่ะ ช่วงจังหวะนี้นะคะการติดต่อหมายถึงการสื่อสารการติดต่อผู้คนนะคะการค้าการขายเจรจาพาที โดดเด่นมากๆหรือช่วงนี้คุณจะต้องไปวิ่งเต้นอะไรนะคะก็จะมีจังหวะด้วยนะคะก็หมายถึงการวิ่งเต้นน่ะการตกลงการเจรจาอย่างเงี้ยมันมีความสำเร็จอยู่แล้วของชาวราศีเมษนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้นะคะอาจจะเข้ามาส่งเสริมคุณด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เก่าๆอย่างเงี้ย นะคะแต่บางท่าน ช่วงนี้ชาวเมษ อาจจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนภายในองค์กรนะคะยิ่งใครทำงานพวกองค์กรใหญ่ๆใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์กรพวกราชการหรือองค์กรอะไรต่างๆนานาองค์กรใหญ่ๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคำสั่งฟ้าผ่าได้ นะคะตรงนี้คำสั่งฟ้าผ่า หรือบางท่านอยู่ดีต้องเปลี่ยนงาน ย้ายงานออกงานปุบปับก็มี นะคะบริษัท ถูกเลิกจ้างก็มี นะคะตรงนั้นอ่ะ แต่คุณก็น่าจะมีใครช่วยถ้าคุณจะต้องอยู่ดีต้องออกงานคุณอาจจะมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้หรือมีคนช่วยให้คุณได้มีโอกาสงานนะคะเกิดขึ้นได้ ส่วนช่วงนี้ค่ะชาวเมษ คุณอาจจะมีในเรื่องของการเดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สิน นะคะบ้านทรัพย์สินต่างๆนานานะ แล้วก็ช่วงนี้ระวังนิดนึง ระวังนิดนึงก็ได้นะคะในเรื่องของงานมันอาจจะมีการผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยในเรื่องของงานนะคะคุณอาจจะต้องมีต้องเร่งการเคลียร์